คุณคุณพิสุทธิ์ใช่ไหมครับที่จำนำรถใช่ไหมฮะมามามาเดินมาเลยครับเดินมาเลย ขอขออนุญาตสัมภาษณ์ด้านหน้านี้แล้วเชิญข้างหน้าเลย เดี๋ยวไปทำนำ
ได้ได้ได้
เอา
พี่สุดมาตรงกลางเลยค่ะ
อันนี้ติดด้วย
แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนให้
อันนี้ติด อ่ะสองอัน
ฟิวฟิว
พูดสองคนครับ
ฟิวให้พี่เขาติดไปนี่ไปหนูไม่ต้องไปยืนตรงนั้น อันนี้ไปติดให้พี่พิสุทธิ์เนี่ย ติดไปเขา
คนพูดสองคนเลยใช่ไหม พี่พูดด้วยนะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ช่วยกันพูดแล้วกันโอเค
แล้วก็ภาพที่บอกว่าเราไปเช็คว่ารถเราข้ามประเทศไปแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวเอาเอาหลักฐานมา
ติดไว้ แล้วนี่เชิญไปเชิญอยู่ตรงนี้นี่
มาใกล้ๆเลยค่ะ
ใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์เลยโอเคทุกคนจะได้ยิน
เคสจำนำรถ จากสิบห้าล้าน
คุณคุณ ไม่ไม่พักนะครับเพราะมันมีงานต่อเนื่องพิสุทธิ์มาทำอะไรครับวันนี้
อ่าวันนี้มาเรื่องคดี
พูดดังๆฮะไม่เข้าไปที่ไมค์เอาพูดดังๆ
วันนี้มาเรื่องคดีจำนำรถครับ
ครับจำนำยังไงไหนเล่าที่อธิบายนี่เป็นอะไรเรื่องเป็นไง
เรียนผู้บังคับบัญชาการแห่งชาตินะครับ เรื่องกระบวนการรับจำนำรถนะครับ ติดไฟแนนซ์ เสียหายมูลค่า สิบห้า ล้านบาท ข้าพเจ้านายพิสุทธิ์เกิดสุข อายุ สามสิบห้า อยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่ สาม ตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี และเป็นผู้ตัวแทนผู้เสียหายทั้งหมด สิบสาม คน รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท สืบเนื่องจากวันที่ หก นะครับ ธันวา สองห้าหกหก ข้าพเจ้าได้นำรถยนต์ โตโยต้าวีโอทะเบียน สองผู้เท่าททหาร หนึ่งสี่ห้า กรุงเทพ ไปจำนำกับบริษัททรัพย์มั่งมีรับจำนำรถจอดนะครับ เนื่องจากหลงเชื่อตามที่บริษัทมีนโยบาย โฆษณาผ่าน เฟซบุ๊ก รับจำนำ ดอกเบี้ยต่ำ จำนำง่ายไม่มีเอกสารดำเนินการ รถสาสามารถใส่ถอนได้ ติดไฟแนนซ์ จอดสะดวก ข้าพเจ้าตกลงทำสัญญา จำนำรถในราคา หกหมื่น บาท พร้อมเอกสารข้อมูลส่วนตัว และส่งมอบ รถที่ปั๊มปตทข้างฟาร์มจระเข้นะ จังหวัดนครปฐม
ค่ะพี่พิสุทธิ์ขาเล่าเล่าเลยเล่าเล่าจากที่พี่เจอจริงเลยค่ะ
เล่าเรื่องเลยเล่าเรื่องเลยว่าคุณเอาไปจำนำยังไง
ไม่ต้องอ่าน ไปเจอบริษัทนี้อย่างไร
คุณเดือดร้อนยังไงถึงเอารถไปจำนำเอางี้ผมถามแล้วคุณตอบมา
อ่า จำนำที่เจอ
คุณคุณเดือดร้อนอะไรถึงต้องเอารถไปจำนำ
อ่าพอดีแม่ไม่สบายครับ
แม่ไม่สบายป่วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เงินขาดมือ
ใช่ครับ
คุณทำงานอะไรถึงถึงถึง
อ่าผมขายของครับ
ไปขอพอเงินขาดมือแล้วเป็นไง
ก็เลย
ตัดสินใจ
ตัดสินใจเข้าไปใน เฟซบุ๊ก นะครับ
คุณเข้าไปที่นี่เลยป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้ตำรวจเขาคุยก่อน ปล่อยให้ตำรวจเขาคุยให้จบก่อน เพราะไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่อง มาต่อ
เข้า เฟซบุ๊ก นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่ารับจำนำรถ
นะ
ครับ แล้วก็ไปเจอของบริษัททรัพย์มั่งมี รับจำนำรถครับ แล้วผมก็เลยติดต่อไป
เออ
ติดต่อไปแล้วก็ทักเฟซทักทักแชทไปนะครับ แล้วก็เขาก็เลยขอว่าอยู่ที่ไหน ผมก็บอกอยู่นครปฐม แล้วเขาก็ให้เราส่งรูปรูปรถไปนะครับ รูปรูปรถของรถเราเอง ถ่ายเลขไมล์ถ่ายรูปตัวรถทั้งหมด ส่งให้เขา แล้วเขาก็ให้ประเมินราคามาให้ เปิดราคาให้เสร็จแล้วก็นัดเวลานะครับ ไปที่ปั๊ม
ได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ที่คุณเอา
ปั๊ม หกหมื่นบาทครับ
หกหมื่นบาท แล้วเป็นไง
อ่า ผมก็เลยบอกก็ตกลงครับ
ตกลงราคา
ตกลงตอนนี้ก็เขาก็เลยนัดที่ปั๊มปตทข้างฟาร์มจระเข้ครับ
ที่ไหนฟาร์มจระเข้
อ่านครปฐมครับ
ฟาร์มปฐม แล้วไงแล้ววันไหนไปส่งมอบรถรับเงิน
อ่าวันที่ที่หกครับ
หกเดือน
หกธันวาสองห้าหกหก
เวลา
เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบสี่ ครับ
ไปไปแล้วก็มีคนมารับตามที่นัดหมาย
ใช่ครับมีคนมารับ แล้วก็ให้ผมตอนแรกผมขับอยู่ฝั่งคนขับ แล้วก็เขาก็โทรมา แล้วเขาก็บอกว่าให้ย้ายไปฝั่ง ฝั่งผู้โดยสาร แล้วเขาก็มานั่งฝั่งคนขับ แล้วเขาก็จ่ายเงินผม แล้วก็มอบเอกสารบัตรประชาชนใบหนึ่ง ครับ
มีสัญญา
ฮะ
มีสัญญากันไหมระหว่าง
มีสัญญาคืนในบัตรประชาชนเขียนว่า เขียนเขียนว่ารับจำนำรถ อ่า ทะเบียนทอทะเบียนของพระเท่าททหาร หนึ่งสี่ห้ากรุงเทพอ่าครับจำแล้วก็จำนวนหกหมื่นบาทในอัตราดอกเบี้ย
จำรถของคุณนะใช่ไหม
ร้อยละสองครับ
ร้อยละสองต่อต่อเดือนต่อปีอ่ะ
ใช่ ต่อ ต่อเดือนครับ
ต่อเดือน แล้วยังไงรับรับเงินมา
รับเงินเสร็จแล้วก็
เอารถไป
ใช่ครับเอา
แล้วเอาอะไรเข้าไปอีกนอกจากนอกจากรถยนต์มีอะไรไหม
รถไปครับ มีเอกสารมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็สำเนารถครับ
เอกสารสำคัญของคุณ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อครับพอรับรถแล้ว
รับรถเสร็จแล้วก็เขาก็บอกให้ผมอ่าลงจากรถครับ ลงจากรถเสร็จแล้วนี่เขาก็ขับรถออกไปเลย
เขามาคนเดียว
เขาเขาบอกเขามาคนเดียวครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกันไหม
ไม่ได้ถ่ายครับ
แล้วหน้าตาเขาจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้เหรอใส่แมสอย่างคุณนี่ป่ะ
ใส่แมสครับแต่จำได้
จำได้
ครับ
แล้วแล้วยังไง
แล้วพี่สุดบอกว่าแล้วเรามารู้ได้ไงว่าเขาเป็นขบวนการหลอกจำนำรถมารู้อะไร
อ่าพอดีผมเข้าไปในเพจเพจหลุดจำนำอะครับ แล้วก็มีคนประกาศว่ารถหายถ่ายถอนไม่ได้ ผมก็เลยทักหาน้องคนนั้นว่าจำนำกับใคร น้องคนนั้นก็เลยบอกว่าจำนำนำจำนำกับบริษัทนี้ แล้วเขาก็เลยส่งเอกสารให้มันเหมือนของผม ผมก็เลยไปแจ้งความเลยครับ แล้วผม
แล้วที่น่าตกใจคือเอกสารคนที่มารับรถเป็นยังไง
อะไรนะครับ
แล้วที่มันรู้ว่าเขาหลอกคือยังไงคะคนที่มารับรถใช้เอกสารใครมา
อ่าก็เป็นเอกสารของผู้เสียหายครับ ผู้เสียหายก็คือคนก่อนหน้าจากหน้าผมครับ
เอาเอาเอกสารประชาชนบัตรประชาชนของคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ของอื่น
ซึ่งไม่ใช่เป็นคนคนที่มารับ
ใช่ครับ
เราก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือไง
ใช่ครับ เป็นพยาชีพ แล้วผมก็
ไปทางบริษัทไหม
แล้วคุณ
ติดต่อคือติดต่อไม่ได้เลยครับ ทั้งทุก
คุณติดต่อเพื่ออะไรจะจะจะทำอะไรจะเอารถคืน
ติดต่อก็คือจะถ่ายถอนด้วยครับ เพราะว่าเราใช่แล้วก็เขาก็ใบเบี่ยงมาตลอด
ถ่ายถอนด้วย อ๋อ ติดต่อเมื่อไหร่ ติดต่อเมื่อไหร่
ติดต่อวันที่ยี่สิบหกเอ่อติดต่อเลยมานะครับ ติดตั้งแต่ยี่สิบหกเลยครับ
ยี่สิบหก
ใช่
ธันวา
ใช่ธันวาเลยครับ
ส่งส่งรถกันวันที่หกธันวา
ใช่ครับ
ใช่ไหมส่งรถรับเงินมาแล้วหลังจากนั้น
รับเงินมา
คุณใช้เวลากี่วันที่จะถ่ายถอนคืน
ก็คือตอนแรกผมก็จะใส่ถอนสิ้นเดือนนะครับ เพราะจะกลับบ้านปีใหม่
เออจะใช้รถก็เลยจะถ่ายจะจะถอนคืนแล้วแล้วไงถึงได้วันที่หกถึงได้รู้
ใช่ ใช่ ยี่สิบหกก็คือมีน้องคนที่ในเฟซนะครับ ที่เขาจำนำกับเหมือนผมเนี่ยครับ ติดต่อเขาประกาศว่าตามหารถ ผมก็เลยทักเขาไปว่า รถหายหายได้ไงตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ารถรถผมหาย
ครับ
ใช่แล้วก็พอดีเขาทักไปแล้วเขาก็ส่งเอกสารตัวเดียวกับผม ผมก็เลยติดต่อกับทางบริษัทไปว่า
ครับ
ติดต่อว่าขอดูรถหน่อย เขาก็ไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้น ผมก็เลยตัดสินใจไปที่สภ.ครับ
ไปทำอะไรแจ้งความ
แจ้งความเลยครับ แล้วก็สภ.ก็พาผมไปห้องสืบ ไปดูกล้องทางหลวงนะครับ รถผมไปอยู่ อ่าอำนาจเจริญแล้วครับ ใช่ครับ จังหวัดอำนาจเจริญ
ไปไปไปอยู่ที่นู่นคือคือไปอยู่ไปเต็นท์รถหรือเป็นอะไรหรือมีคนเอาไปใช้
ไม่ ไปไปเจอภาพตรงทางด่วนไอ้ทางทางหลวงเฉยๆครับ ไม่เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ตั้งแต่วันไหนที่ไปเจอ
ก็ผมแจ้งก็รูปมันวันที่สิบสี่ครับ
สี่
สิบสี่ธันวาเลยครับใช่ครับ
สิบสี่ธันวา หลังจากหลังจากที่ได้รับเงินแล้วก็มอบรถไป สิบสิบสองวัน
ใช่ครับ
ก็เจอรถ
ตอนนี้เพจยังเปิดอยู่ครับ เปิดอยู่แต่ติดต่อไม่ได้
มีมีมีรูปเพจนะหน้าเพจตอนนี้ที่เปิดอยู่อะมาดูดิ
เพจเปิดอยู่แล้วผู้ติดตามเท่าไหร่คะตอนเนี้ย
เพจเฟซบุ๊กใช่ไหม
ผู้จัดการ หมื่นหนึ่งครับหมื่นคน
ติดตามหนึ่งหมื่นคน
เพื่อนช่วยได้ค่ะเพื่อนช่วยได้
แล้วนี่มา
โชว์รถได้นะโชว์รถ
โชว์รถ
ที่ที่ที่มาด้วยนี่เป็นผู้เสียหายอีกรายหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
รายหนึ่งนะ ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคผู้ช่วยการ
อันนี้คือเพจที่ติดต่อครับ
นี่นี่คือรถใคร
อันนี้
อ่ารถของนายพิสุทธิ์
อันนี้รถผมครับ
รถของคุณพิสุทธิ์นะ
ครับ
ของคุณนะ
ของแล้วก็ตัวของพี่อ่ะ
ที่สุดเนี่ยรถเรา ยี่ห้ออะไร
โตโยต้าวีโว่ครับ
โตโยต้าวีโว่ใช้มาเท่าไหร่ละ
ใช้มาห้าปีครับ
คุณเป็นเจ้าของยังหรือไฟแนนซ์อยู่
ไฟแนนซ์อยู่ครับ
ส่งมากี่ปีห้าปี
ส่งห้าปีครับ
ห้าปีแล้วนะเหลือกี่ปี
เหลือสองปีครับ
แล้วแล้วของคุณคนนี้รถอะไร
อ่าเป็นรถ อ่าเป็นเป็นรถอ่า For Fortuner ครับผม
ฟอร์จูเนอร์
ครับผม
เป็นเจ้าเจ้าของยัง
อ่าติดไฟแนนซ์อยู่ครับผม
อยู่ไฟแนนซ์อยู่ใช้มากี่ปีละ
อ่าใช้มาประมาณปีกว่าๆครับผม
ปีกว่าแล้วทีนี้คุณคุณไปติดต่อตอนนี้รถคุณอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อ่า อ่าเนื่องเนื่องเนื่องจากมีความอ่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ ก็เลยได้อ่าติดต่อผ่านผ่านเพจรับจำนำครับอ่ารับจำนำรถจอดภาคกลาง เก้าเก้า ครับ อ่าก็เลยทักเข้าไปในเพจแล้วอ่าในเพจเนี่ยก็ได้ได้มีการให้อ่าส่งรูปรถเพื่อประเมินราคาหลังจากที่ผมอ่าตกลงแล้วอ่ะอ่าก็คนละอ่า มิจฉาชีพเนี่ยอ่าได้นัดให้อ่านำรถไปจอดอ่าที่ปั๊มนะครับปั๊มอ่าไปไปจอดที่อ่าห้างสรรพสินค้าครับ อ่านนคร อ่า
จอดแล้วส่งเงินครับป่ะมอบเงินป่ะ
อ่าใช่ครับผมอ่า
โชว์ตัวเขาได้ใช่ไหม
ครับ
เออ
ยอดเงินเท่าไหร่
อ่าอันนี้ผมเอาไปจำอ่ายอดเงินอ่าแสนห้าครับผมอ่า ต้องการอ่านำเงินมาใช้เนี่ยภายใน สิบห้า วันแล้วหลังจากนั้นนะผมได้อ่าติดต่อเพื่อที่จะขอไถ่ถอนไถ่ถอนคืนครับ ก็นำดอกเบี้ยเพื่อที่จะนัดอ่ากันวันที่ อ่า สิบ อ่าประประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม
แปด
ครับผม
ธันวา
ยี่อ่ายี่สิบแปดพฤศจิกาครับเอาไปจำวันที่ สิบห้า แล้วก็อ่าติดต่อไม่ได้ครับ มีการปิดปิดเฟซ ปิดเพจหนีครับผม ตอนนี้ผมก็เลยเห็นว่าโทรนัดแนะกันไม่มาแล้วผมก็เลยอ่าตัดสินใจเข้าแจ้งความครับผม
สภอะไร
อ่าสภ.อ่าพระอินทร์ราชาครับผม
แล้วเป็นเหมือนคุณพิสุทธิ์ไหมคะเอกสารของคู่กรณีที่ไปแจ้งความเป็นเอกสารของผู้เสียหายเหมือนกันไหม
อ่าเป็นเป็นผู้เสียหายอ่าวิธีการของของคนร้ายเนี่ยก็คืออ่าใช้อ่าเอกสารอ่าถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชน อ่าแล้วเราระบุอ่า ใช้เพื่ออ่าใช้อ่าใช้เพื่อจอดอ่าจำนำ อ่าแจ้งระบุอ่าทะเบียน อ่า รถแล้วก็อ่าจำนำจอดอ่าสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ส่งเดือนเท่าไหร่รถ
อ่า ค่างวดรถนะครับส่งเดือนละหมื่นห้าครับผม
ปีกี่ปี
ประมาณแปดปีครับ
ปีราคาตกเท่าไหร่คันนี้
อ่าราคาคันนี้รวมอ่าดอกเบี้ยที่ติดไฟแนนซ์อยู่ก็หนึ่งล้านอ่าสองแสนบาทครับผม
เฟซบุ๊กของทั้งสองคนเนี่ยมันมันตรงกันหรือไง
อ่าคนคนละเพจกันครับผม
คนละเพจครับแต่เจ้าเดียวกัน
คนละเพจ แต่แต่เป็นคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันทำเหรอเพจเฟซบุ๊กนะไอ้เพจเฟซบุ๊กอ่ะ
ใช้บัตรประชาชนอันเดียวกันเลยครับ
อ่าใช่ใช่ครับใช้ใช้เป็นบัตร
อ่า มีอะไรพิสูจน์ยืนยันว่าเชื่อมโยงกันของเพจเนี่ย
อ่าที่ที่ว่าวิธีการของคนร้ายเนี่ยจะเหมือนกันครับผมแล้วก็คนร้ายเนี่ยที่ที่ที่มารับรถเนี่ยเป็นอ่าคนคนเดียวกันครับอ่าสืบสืบทราบมาแล้วว่าเป็นคนคนเดียวกันครับอ่าในในในเพจอ่าที่ที่ผมติดตามมาเนี่ยก็คือว่าอ่าผมเป็นคนอ่าสืบหาข้อมูลเองทั้งหมดอ่าจนทราบอ่าข้อมูลของรถต่างๆว่าไปไปอยู่ในจุดจุดไหนครับผม
เอา
แล้วรู้ยังรถรถเราไปไหนนะ
อ่าตอนนี้ข้ามไปแล้วครับผม
ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ครับผม
จี พี เอส ไหมหรือว่าตัดไปแล้ว
อ่าไม่ไม่มี จี พี เอส ครับแต่ว่าอ่าสืบตามไทม์ไลน์ต่างๆครับ
ท้องที่ทำไงบ้างที่คุณไปแจ้งความทั้งสองท้องที่นะ
อ่าทางท้องที่ก็บอกว่ากำลังประสานงานให้อยู่ครับผม
ใช่ครับกำลังประสานงานให้ครับ
แล้วคุณรวบรวมผู้เสียหายได้กี่คน
สิบสิบสามคนครับ
ตอนนี้ ที่เชื่อว่าเป็นขบวนการเนี่ยนะ
ใช่ครับกลุ่มเดียวกันครับ
อ่าประมาณสิบสาม
สิบสามคน
สิบสามคนครับ
คนครับ
รวมมูลค่าเท่าไหร่นะกี่ล้าน
สิบห้าล้านบาทครับ
สิบห้าล้านบาท แล้ววันนี้มากองปราบปรามเพื่อทำอะไรต้องการอะไร
อ่าต้องการความช่วยเหลือครับแล้วก็เรื่องพวกเอกสารนะครับกลัวจะผู้วิชาชีพจะเอานำพวกเอกสารผมไปใช้
แอบอ้างหลอกลวงต่อ
ในทางที่ผิดครับใช่ครับ
แล้วที่เรามั่นใจว่าเป็นขบวนการแน่นอน มามาใกล้ๆ เอาปิดท้ายพี่แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้ที่เรามาที่นี่อะค่ะ เชื่อว่าเป็นขบวนการอะไรอะไรคะ
อ่าเป็นกระบวนการจำนำรถนะครับเพื่อจะเอารถข้ามข้ามฟากครับ
อยากเตือนภัยคนอื่นไหมเอาเตือนเตือนมาเลย
อ่าก็พี่พี่พูดดิ
ช่วยกันพูดกันเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดนะครับ
อ่าคนนี้
อ่าขอขอขอบอ่าขอบคุณสื่อไทย พี บี เอส นะครับอ่า
ไม่เอาไม่เอา
สื่อทุกสื่อ
เอ้ย
สื่อสื่อ
ทุกสื่อสื่อไม่ต้องขอบคุณไม่
สื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อเลย
เอาไม่ไม่ต้องอ่า
ต้องไม่ต้อง
บอกสื่ออย่างเดียวพอ
อ่า อ่าขอขอเตือนอ่าพี่น้องประชาชนนะครับที่อ่ามีความอ่าเดือดร้อนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับอ่า ติดต่ออ่าไปไปทางเพจอ่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า เฟซบุ๊ก หรือว่าอ่า ไลน์ นะครับ อ่าทั้งหมดอ่าเหล่านี้อ่าไม่มีหน้าร้านชัดเจนอ่าล้วนเป็นอ่าพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับอ่าถ้าถ้าใครอ่า หลงอ่าเข้าไปอ่าติดติดตามพวกนี้นะครับอ่าขอให้เชื่อไว้ว่าอ่าเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับอ่าวิธีวิธีการของมิจฉาชีพนะครับอ่าก็ เมื่อเราตกลงที่จะจำนำรถแล้วมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะนัดในจุดต่างๆเช่นปั๊มน้ำมันหรือว่าห้างห้างสรรพสินสินค้านะครับ วิธีการของคนร้ายเนี่ย จะ สวม เสื้อผ้าปิดมิดชิด ใส่ หมวกสวมแมสปิดบังใบหน้านะครับ
โอเค อันนี้คุณสองคนขยับมาในในทางนี้เดี๋ยวพอถ่ายรูปไม่ต้องเอาไม้ออกคุณคุณจะขยับออกมาห่างซ้ายซ้ายมาซ้ายมาทั้งสองคน เออเยอะเยอะมาโอเคมานิดนึงโอเคแล้วถือรูปมาโอเค